ใกล้ที่สุกแล้วครับผม กินข้าวครับ ทำปลากินข้าวย่างปลาครับผม โอ้ปลาสลิดครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับในช่องวันหยุดหาอยู่หากินครับมื้อนี้ ถือว่าประกอบไปชุดตกสลิดในเบื้องครับนี่ นี่ขั้นครับผม ขั้นที่ผมใส่อยู่เป็นระยะ สี่จุดห้า ครับนี่ สี่จุดห้า ขั้นนี้ผมซื้ออยู่ เจ็ดร้อยกว่าบาทครับ แต่ก็สั่งในเน็ตน่าจะถูกกว่านี้ครับผม เป็นขั้นชิงอยู่ครับผมระยะ สี่จุดห้า คือ สี่เมตรห้าสิบเซนครับ ครับ นี่คือนี่ก็เป็นเบอร์เบ็ดที่ผมใส่ครับเนี่ย เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ นี่เบอร์เบ็ดที่ใช้ครับผมขนาดเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็เป็นทุ่นนี่ครับ ทุ่นตกกุ้งครับผมเป็นทุ่นตกกุ้งน้อยๆนี่ครับทุ่นตกกุ้ง แล้วก็มี นี่ครับ stopper ครับผม stopper ครับ เดี๋ยวเบื้องตอนประกอบเลยครับ เดี๋ยวผมมาดับแรกนี่ ใส่ stopper ก่อนครับ ใส่ stopper ตัวแรกครับ เดี๋ยวใส่ทุ่นตกกุ้งครับมัน นะครับทุ่นตกกุ้ง ตามด้วย stopper อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม นี่ครับที่ได้ประมาณนี้ครับ stopper ทุ่นตกกุ้งแล้วก็ stopper ครับ แล้วก็ผูกเบ็ดครับบัดนี้ นี่ครับเบ็ดที่ผมใช้ เบอร์สองก็ได้ครับ มันจะเป็น เบอร์หนึ่งก็ได้ครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเบอร์น้อยครับผม ผมสั่งใน Lazada ครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ร้านเขาครับ Lazada อยู่ประมาณสิบห้าบาท ซื้ออยู่ร้านก็จะยี่สิบห้าสามสิบห้านี่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็บีไว้ ดึง เฮ้ยมันหลุดเหรอ แล้วก็หลุดครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับผมระยะที่ผมตกก็อยู่ เบ็ดห่างจากทุ่นอยู่ประมาณนิ้วมือหนึ่งครับ แล้วแต่ระยะ แล้วแต่ปลากินครับ บางคนก็ เป็นคืบครับผม แล้วแต่ บางเทื่อมันก็ ใช้อยู่ประมาณนี้ ส่ำนี้ก็มีครับนี่ แล้วแต่ปลามันสิระแวงบ่ระแวงครับ มันขึ้นอยู่กับปลา เดี๋ยวอยู่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาผูกใช้เบ็ดครับ แต่เอาตัวเดียวบ้านหนึ่งก็ได้เพราะเขาหย่อนลงไปจะอยู่ระยะนี้เวลาวัดปลาก็ ทันใจกว่ากัน เวลาย้อนก็ย้อนง่าย จะได้กับเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับผมทุกคน เจอกันอีกแล้วครับกับ ตกปลาสลิด ฝากติดตามผลงานนะครับ ครับผม นี่ครับผมตัวแรกมาแล้วครับ คอยตั้งนานตกตั้งนานครับผมกว่าจะเข้า นี่ครับ นี่ครับผมตัวที่สองครับหลุดไปสองตัวแล้วครับ นี่ครับตัวที่สองขึ้นมาแล้วครับ ไปดูต่อกันเลยครับ ครับ โอ้ยดูครับผมดูครับพี่น้องโอ้ โอ้ ดูครับดู โอ้ ไปครับผม ไม่ได้ปิดคิวนะครับผมตั้งใจครับนี่ครับ ผมเห็นมันผุดครับผมไปครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมแต่ว่าเชิงสีจ้อยนะครับเด้อ แต่ผมก็จะเอาไปให้เขาครับไอ้ตัวอย่างใหญ่ครับผม ผมเห็นมันขึ้นครับผมก็เลยล่องตกมึงเขาอีทีครับผม โอ้สุดยอดเสียงเจ้าจ้อยครับเดี๋ยวไปอาจจะไปปล่อยไปบ้านครับผม โอเคครับ ควายมันตื่นผมครับ ไม่ยอมเดินเลย ผมก็จะพยายามนิ่งๆครับ ไม่ยอมเดินเลยครับ ผมจะพยายามอยู่นิ่งที่สุดครับ ยังนะครับมันตื่นผมอยู่ ไปแล้วครับ โอ้ตื่น ใกล้ที่สุกแล้วครับผม กินข้าวครับ ทำปลากินข้าวย่างปลาครับผม โอ้ปลาสลิดครับ นี่ครับผม มากินข้าวน้ำกันพี่น้อง นี่ครับสุกแล้วปลาสุกแล้วครับผม ก็มาครับผมกินข้าวน้ำกันครับ โอ้ห่อข้าวมานำครับนี่ข้าวเหนียวครับผม โอ้ได้บรรยากาศดีๆนี่ดูไข่ครับนี่ ดูไข่ครับผมโอ้ โอ้หอมครับ อืม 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 อืมอืมอืม โอ้แซ่บ อืม ครับแก้วครับ เรียบไม่ไง อืม แก้วบางนาวครับ ครับไข่ปลา อืม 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 เสียบไปเลยครับอืม ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยครับ ช่องวันหยุดหาอยู่หากิน คลิปหน้าจะไปทางไหนอย่าลืมติดตามผมไปนะครับ อาจจะ หากินเขาป้ายคือเก่าแหละครับ ว่าครับตัวตัวนี้ เดี๋ยวก็บานครับผม ตัวเนี้ยก็บานไปให้ลูกไส้ครับ หลังจากที่ กินเขาแล้วก็ ตกปลาได้สักพักง่ายๆนะครับอ่าที่ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ยังไงเอาไปเบิ่งผลงานกันครับว่าที่ได้จักตัวมื้อนี้ ปลาบ่ค่อยกินครับ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยกินปานใด ครับผมนี่ผลงานคลิปนี้ก็ได้ยี่สิบสองตัวครับ คลิปเสียงมีปัญหาครับผมต้องได้พากย์เสียงเอา แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ คลิปหน้าที่ไปทางไหนก็ฝากติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ